ริชชีมาที่ห้องของอายุธ อายุธกลับมาที่ห้องของเขาและพบริชชี ริชชีบอกรัศมีบล็อกเบอร์โทรของเขา อายุธสงสัยว่าเธอทำแบบนี้ได้อย่างไร เขาโทรหาชาลูเพื่อจะคุยกับรัศมีตรงๆ แต่ติดต่อชาลูไม่ได้ วิเรนดามาถามทั้งสองว่าถามว่าทำไมนีลามถึงรักและปกป้องริชชีมาก วิเรนดาบอกนีลามกลัวว่าจะต้องสูญเสียริชชีไป เพราะข้อหนักตอนที่ริชชีอายุได้ 25 ปีริชชีบอกเขาจะต้องไปงานปาร์ตี้โฮลี่และเดินจากไปที่บ้านของรัศมี รัศมีบอกราโนว่าป่านนี้แล้วชาลูยังไม่กลับมาอีก ราโนบอกว่าชาลูไม่ใช่เด็กแล้ว เดี๋ยวก็คงกลับมาเอง รัศมีบอกชาลูไม่ใช่คนแบบนั้น ปรีธามาถามว่าเกิดอะไรขึ้น รัศมีบอกเธอกังวล เพราะชาลูยังไม่ถึงบ้าน และเธอก็ติดต่อไม่ได้ปรีธามบอกให้ไม่ต้องกังวล เพราะมันเป็นเทศกาลโฮลี่ และชาลูก็คงจะกลับมาเอง รัศมีเข้ามาในห้องนอน พบโทรศัพท์ของชาลู เธอกลับมาหาปรีธาม บอกว่าเธอเป็นห่วงชาลู เพราะชาลูไม่ได้เป็นแบบนี้มาก่อน ราโนแกล้งตำหนิชาลูว่าไม่สนใจคนอื่น ปรีธามบอกเขาจะไปตามหา ราโนกับเนฮาบอกพวกเธอจะไปด้วย ปรีธามก็ตอบตกลงหมอมาตรวจมาริชกาบอกเธอเครียดมากเกินไป คีรันมาหาเธอด้วยความเป็นห่วง โซเนียบอกคีรันว่าเธอคงเครียดมากเกินไป หมอบอกว่าเธอไม่ควรที่จะเครียด มาริชกายืนยันว่าเธอสบายดี คีรันถามว่าเธอกังวลเรื่องอะไรอยู่ มาริชกาบอกเธอไม่ได้เป็นอะไร โซเนียบอกนีลามว่ารัศมีไปงานเทศกาลโฮลี่ที่บ้านครอบครัวโกลี่ด้วย และมาริชกากับริชชีทะเลาะกันเพราะรัศมี นีลามบอกเรื่องนั้น เธออธิบายให้ริชชีเข้าใจแล้ว นีลามถามอาฮาน่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับมาริชกา อาฮาน่าบอกเธอแค่กังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับริชชี โซเนียบอกเป็นเพราะรัศมีต่างหาก คีรันบอกให้นีลามรีบทำอะไรสักอย่างเพื่อจัดการรัศมี นีลามบอกโซเนียให้ไปตามริชชีมาที่ห้องเธอและเดินจากไปริชชีนอนอยู่ในห้องเขาฝันถึงรัศมีและเผลอจับมืออายุธที่นอนอยู่ข้างๆ อายุธตื่นขึ้นแล้วโวยวาย ริชชีบอกเขาฝันถึงรัศมีเพราะเขาคงจะเครียด ถามอายุธว่ามาทำอะไรที่นี่บอกให้อายุธออกไปอายุธพูดถึงรัศมีทำให้ริชชีโกรธและจะต่อยอายุธ อายุธออกมาจากห้องและล็อกห้องไว้ ริชชีบอกให้เปิดประตู เขาสัญญาว่าจะไม่ทำอะไร อายุธเปิดประตู ริชชีเห็นโซเนียถามว่าเธอมาทำอะไร โซเนียบอกว่านีลามเรียกให้เขาไปหาที่ห้องเดี๋ยวนี้ ริชชีก็รีบเดินจากไป ลัศมีกับคนอื่นๆมาที่บ้านบินนี่ถามบินนี่ว่าชาลูมาที่นี่หรือไม่ราโนส่งสัญญาณให้บินนี่บินนี่ก็โกหกว่าชาลูมาที่นี่แต่ว่ากลับไปแล้วและเธอไม่รู้ว่าชาลูไปที่ไหนลัศมีบอกเธอจะไปตามหาชาลูที่อื่นราโนบอกพวกเขาควรจะไปด้วยกันที่โกดังชาลูถูกผูกไว้กับเก้าอี้เธอร้องบอกให้บาวินเดอร์ปล่อยเธอเธอไม่กลัวเขาต่อมาลัศมีกับคนอื่นๆออกมาตามหาชาลูที่ตลาดราโนโทรบอกบาวินเดอร์ให้เขารีบโทรหาลัศมีภายใน5 นาทีหลังจากนี้บาวินเดอร์สงสัยทำไมราโนถึงรีบร้อนนักลัศมีเพิ่งจะรู้เรื่องนี้และเธอจะต้องไปที่สถานีตำรวจราโนบอกนั่นคือเหตุผลที่เธอต้องการจะให้เขารีบโทรหาลัศมีเพราะเธอไม่อยากให้ตำรวจมาเกี่ยวข้องกับบาวินเดอร์พวกเขาต้องปล่อยให้ลัศมีไปแจ้งความก่อนเมื่อเธอกลับถึงบ้านเขาจะโทรหาเธอตำรวจจะไม่รับแจ้งคนหายถ้ายังไม่ครบ24 ชั่วโมงเมื่อลัศมีกลับมาที่บ้านด้วยความกังวลเขาถึงจะโทรหาเธอบาวินเดอร์สั่งให้กุดดูไปสอดแนมที่สถานีตำรวจและรายงานเขาทันทีราโนถามบาวินเดอร์ว่าถ้าลัศมีไม่ไปที่สถานีตำรวจจะทำอย่างไรทันใดนั้นลัศมีก็ร้องบอกราโนว่าเธอจะไปที่สถานีตำรวจราโนกับเนหาหันกลับมาและเห็นลัศมีบานี่และปรีทามเดินมาหาเธอปรีทามถามราโนว่าเธอคุยโทรศัพท์กับใครราโนก็อ้ำอึ้งเนหาก็แก้ตัวว่าราโนโทรคุยกับเธอเองราโนบอกปรีทามว่าพวกเขาควรโทรหากุดดูเพราะกุดดูอาจจะรู้และบอกอะไรกับตำรวจปรีทามตอบตกลงและเดินจากไปพร้อมกับลัศมีและบานีราโนโทรบอกให้กุดดูรีบไปที่สถานีตำรวจที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยคาริชมาคุยกับนีลามอยู่ที่ห้องริชีมหานีลามถามว่าเธอมีเรื่องอะไรจะคุยกับเขานีลามบอกริชีว่าทุกคนรู้ว่าเขากับมาริชกาไปซื้อเครื่องประดับสำหรับงานแต่งงานที่ร้านที่ลัศมีทำงานอยู่แต่เธอไม่รู้มาก่อนว่าเขาอยากจะแต่งงานกับมาริชกามากขนาดนี้ริชีอ้ำอึ้งนีลามบอกให้เขาอย่าได้ปิดบังอะไรเธออีกและทุกอย่างที่เธอทำลงไปก็เพื่อความสุขของเขาเธอบอกให้คาริชมาไปตามกิรันมาเพราะเธอจะตอบตกลงเรื่องงานแต่งงานของริชีกับมาริชกาคาริชมาเดินจากไป นีลามบอกริชีว่าวันนี้มาริชกามีอาการตื่นตระหนกเพราะความเครียดเกี่ยวกับลัศมีเธอรู้ว่าที่มาริชกาเป็นแบบนั้นเพราะเขาบอกมาริชกาว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาควรจบลงริชีบอกที่เขาพูดแบบนั้นเพราะเขาโกรธที่เธอไม่เชื่อใจเขาคาริชมากลับมาบอกนีลามว่าอีกสักครู่คีรันจะมาหานีลามบอกเธอคงจะรีบที่จะให้ริชีแต่งงานกับมาริชกาเร็วเกินไปคาริชมาบอกว่าเป็นธรรมดาที่มาริชกาจะไม่เชื่อใจริชีกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นและลัศมีก็ยังดูถูกนีลามด้วยริชีสงสัยนีลามก็เดินออกไปคุยโทรศัพท์ริชีถามคาริชมาว่าเกิดอะไรขึ้นคาริชมาบอกตอนที่ริชีอยู่ในห้องฉุกเฉินเธอกับนีลามไปที่บ้านลัศมีเพื่อขอให้ลัศมีกลับมาช่วยเขาแต่ลัศมีปฏิเสธฝ่ายนีลามก็เดินกลับมาริชีขอโทษนีลามและกอดเธอไว้และขอตัวจากไปนีลามสงสัยว่าบอกอะไรกับริชีคาริชมาบอกว่าเธอบอกริชีว่าลัศมีปฏิเสธที่จะช่วยเหลือเขาลัศมีและคนอื่นๆมาถึงสถานีตำรวจกุดดูเห็นพวกเขาจึงโทรรายงานบาวินเดอร์ปรีทามกับลัศมีบอกตำรวจว่าพวกเขาจะมาแจ้งความคนหายลัศมีเอารูปชาลูให้ตำรวจดูบอกว่าเธอหายตัวไปเมื่อเช้านี้ตำรวจให้พวกเขากลับไปรอที่บ้านเพราะเธอคงจะกลับมาเองและเขาไม่สามารถทำอะไรได้เนื่องจากต้องรอครบ24ชั่วโมงก่อนบางทีเธออาจจะหนีตามคนรักไปก็ได้ลัศมีบอกน้องเธอไม่ใช่คนแบบนั้นและเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องช่วยพวกเขาตำรวจไม่พอใจบอกลัศมีรบกวนการทำงานของเขาลัศมีบอกเธอจะตามหาน้องเธอด้วยตัวเอง ที่บ้านครอบครัวโอเบอรอยอาฮาน่าอยู่ในครัวอายุธมาหาถามว่าเธอกังวลเรื่องอะไรอาฮาน่าบอกเธอบอกให้มาริชกาทิ้งริชีไปจึงทำให้มาริชกาโกรธคาริชมาเข้ามาหาบอกว่าหัวใจของมาริชกาแหลกสลายเพราะลัศมีอายุธบอกว่าหัวใจของลัศมีแหลกสลายเพราะมาริชกามากกว่าคาริชมาโกรธบอกให้อาฮาน่าอธิบายให้อายุธยอมรับมาริชกาเพราะมันแน่นอนที่มาริชกาจะแต่งงานกับริชีในเร็วๆนี้คาริชมาเดินจากไปอาฮาน่าสงสัยว่าทำไม คาริชมาถึงสนับสนุนมาริสกาอยู่เสมออายุธบอกเขารู้เหตุผลแล้วเขาจะบอกในภายหลังที่โกดังบาวินเดอร์ไม่พอใจที่ลูกน้องของเขานั่งเล่นการพนันกันอยู่เขาบอกว่างานของพวกเขายังไม่เสร็จและพวกเขายังไม่ได้เงินราโนอยู่กับเนฮาและกุดดูบนถนนพวกเขาโทรหาบาวินเดอร์และเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่สถานีตำรวจให้ฟังบาวินเดอร์บอกให้กุดดูไปส่งลัศมีที่บ้านแล้วโทรหาเขาเขาจะบอกแผนการต่อไปให้ฟังกุดดูก็ตอบตกลงอีกด้านหนึ่งปรีธามกำลังเรียกรถสามล้อด้วยความไม่พอใจราโนเนฮากุดดูเดินมาหาพวกเขาลัศมีถามปรีธามว่าเขาอารมณ์เสียเพราะเธออย่างนั้นหรือปรีธามบอกเขาไม่ได้โกรธเธอแต่เธอไม่ควรทะเลาะกับตำรวจเพราะมีแต่ตำรวจที่จะช่วยพวกเราได้ลัศมีบอกตำรวจพูดจาไม่ดีเกี่ยวกับชาลูปรีธามบอกเขาเองก็ไม่พอใจที่ตำรวจพูดแบบนั้นแต่เขาเลือกที่จะเงียบเพราะเขาคิดว่าเขาไม่มีทางเลือกลัศมีบอกพ่อของเธอเคยพูดเสมอว่าผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก